แบงค์นะทั้งของรัฐของเอกชนอะไรพวกเนี้ย
ทั้ง
รวมๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะประมาณห้าล้านกว่า
โอ้โห นี่ไม่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ
ห้าล้านเนี่ย
นะ
ห้าหมื่นห้าแสนนี่เขาก็ก่ายหน้าผากแล้วห้าล้านนี่นึกไม่ออกเลย
โอ้ช่วงนั้นเหมือนกันครับกลางคืนที่นอนไม่ค่อยหลับนะถ้าใครเป็นหนี้ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยจะเหมือนผมหรือเปล่านะนอนนี่ห้าทุ่มนี่ตื่นขึ้นมานะเราไม่หลับเลยจะเป็นอย่างนั้นในอดีตเพราะเรากังวลกับเรื่องหนี้สินที่เป็นอยู่นะครับในอดีตจะเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ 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 เรียกว่าเหมือนจะหาทางไม่ออกเลยด้วย
ใช่ใช่ครับไม่รู้จะไปทำอะไรดี
นะคะ แต่ในที่สุดก็ค้นพบว่างานขายตรง
ครับ
นะคะ เป็นเป็นหนึ่งหนทาง
ครับ
หนึ่งของธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็วด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ ครับก็คือในในอดีตเนี่ยก่อนที่จะมาทำนิวไลฟ์เคยเห็นรุ่นพี่ๆนะ
ค่ะ
คนรู้จักเนี่ยเขาทำธุรกิจขายตรงกัน
ค่ะ
นะแล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้เนี่ยนะเดือนละ
ค่ะ
มากๆนะเราก็เคยมีความคิดว่าเราน่าจะลองทำขายตรงดูนะเราจะได้ปลดหนี้ปลดสินได้
อืมค่ะ
นะ ก็เลยเลยเลยคิดนะตั้งแต่ในช่วงนั้นแต่ว่าในอดีตก่อนที่จะมาทำนิวไลฟ์ก็ไปลองผิดลองถูกหลายๆบริษัท
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
หรือไม่สามารถจะปลดหนี้ปลดสินได้ครับ
ค่ะ
นะก็เลยบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเราก็คงจะไม่เหมาะกับงานประเภทนี้
อืม
ก็ต้องไปหาอาชีพอื่นทำอีก
ค่ะ
นะในช่วงนั้นที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ นะคะแต่ในที่สุดก็กลับมา
ครับก็
เจอกับบริษัท นีโอไลฟ์
ครับ
ค่ะ ทราบว่าด้วยการเชิญหลายครั้งอยู่
อ๋อครับก็คือผู้ผู้แนะนำของผมเองเนี่ยนะในในอดีตเนี่ยนะเราเคยรู้จักกันมาก่อน นะในในบริษัทขายตรง
ค่ะ
นะฮะหลายๆบริษัทสมัยที่ยังไม่มีนิวไลฟ์
ค่ะ
นะหลังจากนั้นเนี่ยผู้แนะนำนะก็คือท่านผู้ก่อตั้งบริษัทท่านประธานดรนพรุเวชกุลเนี่ย
ค่ะ
นะที่เคยรู้จักกันมาก่อนในก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีนิวไลฟ์นะก็เห็นเคยทำงานร่วมกับท่านมา
ค่ะ
ท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ นะมีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
นะซึ่งการที่เราเนี่ยจะร่วมงานกับใครสักคนเนี่ยเหมือนเราเล่นกีฬาครับ
ค่ะ
ถ้าเราเล่นกีฬากับคนเก่งเราก็จะเก่ง
ค่ะ
นะฮะขายตรงก็เหมือนกัน นะถ้าเราจะตัดสินใจทำขายตรงสักบริษัทเนี่ยเราก็ต้องเลือกผู้นำนะแล้วก็นะวันนั้นก็เลยตัดสินใจเลือก
ค่ะ
Neo Life นะเลือกที่ผู้นำ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็มีเรื่องลองๆมาเรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาด
ค่ะ
นะสุดท้ายตัวเราทำได้
ค่ะ
นะชีวิตเราก็เปลี่ยน
ค่ะ วันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับ โอ้เยอะมากเลยครับ
นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาคุยกับท่านเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ไปพูดคุยกับว่าที่ผอ.ของเรานะคะ ผู้จัดการอาวุโสจรินนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวท่านเป็นยังไงทำอะไรมาก่อนคะ
ก็อดีตก็เคยเป็นแม่ค้านะคะรักการค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาชีพนี้เราเหนื่อยเราก็หยุดได้นะคะ
อืม
ก็พอทำแล้วก็
แต่แต่จะหยุดจุดหยุดได้ก็จริงแต่ไม่ได้ตังค์
หยุดได้แต่ก็ไม่มีรายได้ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แต่คิดว่ามันอิสระกว่า
ค่ะ
งานโรงงานหรืองานอะไรทั่วไปนะคะเพราะว่าเราไม่รู้จักธุรกิจแบบนี้ไม่เคยรู้จักเลยนะคะก็ได้การแนะนำจากท่านรองประธานนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ อื
ในช่วงนั้นจากการที่เป็นแม่ค้าแล้วเนี่ยมันมันสายป่านเราไม่ยาวทุนเราน้อยเราหยุดเงินก็หมดนะประมาณนั้นนะคะก็ในช่วงที่ลูกเรียนอยู่นะคะก็เรียกว่าหมดทุน
ค่ะ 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 ค่ะเหมือนบางคนบอกซื้อมาขายไปเนี่ยบางทีดีไม่ดีขายได้ต้องไปใช้อย่างอื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ทุนหายกำไรหด
ใช่ค่ะ
ตายและเครียดอีก
เพราะว่าภาระที่เราจะจ่ายเราไม่ได้จ่ายอยู่เพียงเพราะว่าแค่ซื้อมาขายไปนะคะ
ค่ะ
ต้องมีสิ่งอื่นๆที่เราจะต้องเอาไปตรงนั้นด้วยนะคะหลังจากที่ตรงนั้นสำคัญกว่าการค้าขายเราก็ต้องเอาไปพอที่จะมาซื้อของก็ไม่มีทุนนะคะมีการหยิบยืมอะไรประมาณนั้นนะคะก็คิดว่าไม่ดีละนะคะเพราะว่าฝนตกว่าเราก็ขายไม่ได้มันมันมีส่วนที่ไม่ได้มากกว่าได้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนพลิกผันชีวิตตัวเองไปเป็นสาวโรงงานนะคะคิดว่า
อืม
คงจะต้องไม่ไม่ต้องลงทุนนะคะลงแรงอย่างเดียวก็เลยลองไปทำเล่นๆดูสิบปีนะคะหลังจากที่ทำอยู่สิบปีนะคะก็ไม่
ค่ะ ค่ะ อันนั้นเล่นๆนะคะ
ค่ะเล่นๆสิบปีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ชอบนะงานโรงงานคิดว่ามันไม่อิสระ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะหยุดเราก็หยุดไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไปขายแรงงานตรงนั้นนะคะทำเยอะและได้เยอะจริงนะคะถ้าอยากจะได้สี่ห้าพันบาทนะคะก็ต้องบวกโอเป็นเป็นร้อยชั่วโมงถึงจะได้ขนาดนั้น
ค่ะ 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 อื มค่ะ
เลิกโอมาก็ออกจากโรงงานมาก็ขอบตาค้ำเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้นอนเราไม่ได้พักผ่อน
หงายท้องเลยบางทีนะควบควบกะมั่งทำโออะไรต่างๆค่ะ
ค่ะนะคะก็ จะมีปัญหาสุขภาพบ้างในโรคเครียด นะคะแต่ได้การแนะนำจากท่านรองนี้คือท่านรองไปแนะนำในช่วงนั้นก็เป็นการรายได้เสริมนะคะ
ค่ะ
รายได้เสริมที่ที่อยากได้เนี่ยก็คือท่านรองบอกว่าเราไปดูนะคะอาจจะมีรายได้มาเจือจุนตรงนี้ก็ไม่ได้รอช้าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตามท่านไปดูที่จังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นวันอาทิตย์ ท่านนัดวันท่านชวนที่วันศุกร์นะคะวันวันอาทิตย์ก็ไปเลยนะคะเพราะอยากมีรายได้เสริม
อื ม แหมเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ปิดโอกาสตัวเองนะเขาเชิญไปทันทีเลยไปดูหน่อย
ไปเห็นแล้ว ไม่ไม่ปิดค่ะค่ะ ค่ะ
อืม ไปเห็นแล้วค่ะ
อยากรู้ค่ะแต่ถามรายละเอียดท่านท่านไม่บอกนี่คะก็เลยอยากรู้
ค่ะ
ค่ะท่านบอกเราไปดูก่อนนะคะอาจจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่มาจุนเจือครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ
ตามท่านไปดูที่จังหวัดระยองแต่ไปเห็นแล้วนะคะ รายได้เสริมที่ท่านว่าต้องหิ้วของขายเพราะว่าไปเห็นผลิตภัณฑ์ตั้งเยอะเลยนะคะก็มี
ค่ะ
มีท่านที่มาพูดคุยให้เข้าใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้ช่วยดูแลสุขภาพ คนที่มีปัญหาสุขภาพได้ไปตรงแต่คนที่แม่เป็นค่ะคุณแม่เป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคกระเพาะอะไรนี่แหละค่ะนะคะก็เลยทำยังไงดีนะเพราะในช่วงที่เราทำงานประจำอยู่เนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยเกิดมีอาการน็อกในเรื่องน้ำตาลเบาหวานท่านต้องพาท่านเข้าส่งหาหมอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่าแรงเราน้อยอยู่แล้วนะคะก็ต้องหยุด
ค่ะ
หยุดและหยุดงานเนี่ยนะคะไปไปเฝ้าคุณแม่มันก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ยิ่งไม่พอกิน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงนะคะพอท่านเปิดโอกาสก็เลยไปดูโอกาสนั้นค่ะหลังจากที่ไปเห็นแล้วเนี่ยก็ถามหลายๆคนที่ว่าเออดีจริงเหรอคะทำไมกันมาเยอะจังเขาบอกดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีเกิดความเชื่อมั่น
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื่อมั่นตรงสินค้าเชื่อมั่นตรงที่แผนกระดาษที่เราฟังนะคะ
ค่ะ
เเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ความเชื่อมั่นจริงๆแล้วเราเชื่อมั่นผู้นำนะคะเพราะผู้นำนี่คงไม่หลอกเรานะคะเพราะว่าเห็นท่านแต่งตัวหล่อเลยนะคะมาที่บ้านนะคะมาชวนเอ๊ะเมื่อก่อนนี้ท่านที่เคยเห็นท่านแวบๆก็ไม่ไม่ได้หล่อแบบนี้ไม่ได้ภูมิฐานแบบนี้นะคะท่านก็มาชวนแล้วก็เลยมาคิดดูนะคะวันนั้นก็ได้มีการจองเลยนะคะไม่ต้องคิดมากละเพราะว่า
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เราจะไปคิดอะไรมากเราเป็นสาวโรงงานเนี่ยนะเรามีหนี้มีสินอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้าผู้นำเราดีบริษัทดีสินค้าดียังไงเราก็ต้องปลดหนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยมีความเชื่อมั่นตรงนั้นตัดสินใจซื้อสินค้าให้คุณแม่ทาน ก็ยังไม่เข้าใจอีกนะคะว่ารายได้ที่ได้ได้แบบไหนนะคะก็กลับไปทำควบคู่กับงานประจำอยู่หกเดือน
ค่ะ ค่ะ
หกเดือนงานประจำกับหกเดือนแต่ที่เราเข้าบริษัทนีโอไลฟ์เฉพาะวันอาทิตย์นะคะมันมันแตกต่างกันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ได้แรงบันดาลใจท่านท่านลองด้วยดูสิคะว่าพี่ทำแบบนี้พี่ยังได้ขนาดนี้แล้วถ้าพี่ทำจริงๆมันจะเป็นขนาดไหนนะคะพี่ต้องได้มากกว่ามาคิดตึกตองแล้วเออน่าจะใช่จริงๆนะคะก็เลยตัดสินใจลาออก
อื ม ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ลาออกก็ขึ้นตำแหน่ง เอส ยู เอ่อขึ้นตำแหน่ง เอส ยู แล้วนะคะควบคู่อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือคือลาลาออกจากงานประจำ
ก็
อื
นะ แล้วก็มาทำนีไล
มค่ะ
มาทำเต็มเต็มเต็ม
ฟ์เต็มเวลา
ค่ะ
เวลาแล้ว
ก็จากที่แรกๆก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสัปดาห์หนึ่งเรามาทำธุรกิจนีโอไลฟ์
ค่ะ ค่ะวันเดียว
วันเดียวแค่วันอาทิตย์นะทำงานประจำอยู่
ค่ะ จ้ะ
ก็ใช้เวลาเจียดเวลาว่างแทนที่จะไปทำอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ ไม่ทำค่ะ
นะคะก็มาทำนีโอไลฟ์
โอสองเด้งก็ไม่เอา
อื
นะคะ
ม ค่ะ
จะจะสมัยที่เป็นอ่าเป็นสาวโรงงานอยู่จะเป็นคนที่ขยันมากนะจะทำโอเก่งแล้วก็จะไม่ขาดล่ามาสายอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพนักงานดีเด่นสำหรับหัวหน้าที่คุมลายนะคะค่ะก็เป็นแบบนั้นแต่พอเรามาคิดดูแล้วเนี่ยแล้วว่าเราเราไปเร่งเวลาให้เขารวยนะคะก็ได้คำแนะนำจากหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จนะคะเราก็เอามาเปรียบเทียบ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
เห็นท่านสำเร็จด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็หลายอย่างนะคะซึ่งซึ่งเราเองก็ประสบตัวท่านผู้จัดการอาวุโสเองก็ประสบกับตัวเองด้วยว่ารายได้ที่ทำอาทิตย์ละ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งวันเนี่ยตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็เท่ากับสี่
ค่ะ จ้ะ สี่วัน
สี่วันเนี่ยเปรียบเทียบกับงานประจำนี่
ค่ะ ค่ะ
มันรายได้มันสูสีกันไหม
รายได้มันมันแซงมันมันมันจะแซงเลยค่ะไม่สูสีค่ะแซงเลยแซงเลยค่ะ
แซง ไม่สูสีแซงแล้ว แหมก็เลยต้องตัดสินใจ
ค่ะเลยตัดสินใจนะคะเพราะว่าถ้าเราไปทำเต็มที่มันต้องได้มากกว่านี้นะคะ
อืม ค่ะ ในที่สุดก็มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตขึ้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยเพิ่มเติมตอนนี้มาท่านผู้จัดการตวงรัฐบ้าง
จริงๆ ค่ะ
ค่ะ
นั่งฟังอยู่นานแล้วเราเหมือนเขาไหมค่ะ
ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ
เอาไม่แตกต่างค่ะ
ก็คือพอได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปเรียนรู้
ค่ะ
ก็คิดว่าอนาคตอ่ะดีแน่ ก็เลยตัดสินใจค่ะลุย
อืม ค่ะ
ก็คุยงานทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
ใครมาก็เชิญชวน
ใครมาก็เชิญ
แล้วพอดีตัวเองได้ทานผลิตภัณฑ์แล้วดีขึ้นดีขึ้น
อื
แล้วก็ให้พ่อกับแม่เขาทาน
มค่ะ ค่ะ แต่เดิมนี้แต่เดิมนี้ท่านผู้จัดการทำอะไรมาก่อน
เขาก็ดีขึ้น ค้าขายอย่างเดียว
อืมค้าขายอยู่ที่
ค้าขายมาตลอด ตอนนี้ค้าขายอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีนะคะจากสงขลามาอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
นะคะ ค้าขายก็ขายยังไงอะเรา
เปิดร้านค้าของชำ เปิดร้านอาหารปักใต้
อืม
อาหารตามสั่งทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ได้ทราบมาบางบางคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนี่เขาจะนอนนอนเรียกว่านอนไวนะ แต่ว่าตื่นแต่มืดเลย
นอนไวตื่นเร็วพักผ่อนน้อยมาก
อ่าตื่นดึก
อืม
ก็คือ
ตื่นแต่มืดเลยมีประสบการณ์เหมือนกัน
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ
โอ้เรียกว่าจากการพักผ่อนที่
เกือบจะเดินไม่ได้ค่ะ
โอ้
ก็ไปหาหมอ หมอนัดสองเดือนครั้ง สองเดือนครั้งที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็มันไม่หายขาดค่ะ แต่พอมาทานผลิตภัณฑ์ของ นีโอไลฟ์อะค่ะ ทำให้ดีขึ้นจากอาการมึนหัว ก็หายตอนนี้ก็ดีขึ้นก็ทานมาตลอด
อืมค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าท่านผู้จัดการตวงรัฐนี่มาจากค่อนข้างค่อนจะต่างต่างนิดนึงนะคะจากจากผู้จัดการอาวุโสจริน
ครับ ครับ
นะคะทางนั้นมาเรื่องของการ
ธุรกิจ
ธุรกิจโดยตรงแต่นี่เรียกว่ามาจากเรื่องของสุขภาพปัญหาสุขภาพพักสักครู่คุณผู้ชมในช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าทำยังไงจากที่คนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กลายเป็นนักธุรกิจได้ยังไงพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
นะส่วน สุขภาพครับ ครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่าหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทยสามปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
โอ้โหรอบที่สามแล้วครับวิ่งมาราธอนเพื่อสุขภาพครับ นักธุรกิจครับอ้าวอ่อนเพลียมาจากไหนครับอ้าวล้มครับ นักศึกษาครับอ่านแต่ตำราเรียนไม่ได้นอนเอานอนไปแล้วครับคนนี้มาหนักวิ่งถอยหลังเลยครับอาการหลงหลงลืมลืมครับอ่าอ่ามึนมึนครับมึนมึนงงแล้วครับงงแล้วครับเอาล้มลงกองกับพื้นเลยครับ
สุขภาพไม่ใช่เรื่องตลกห่วงใยสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อค่ะยังอยู่กับทีมงานคุณภาพทีมนี้ซึ่งนำทีมมาโดยท่านรองประธานฝ่ายการตลาดวราวุฒิเสวีวัลลภนั่นเองนะคะค่ะมาคุยกันต่อสำหรับท่านผู้จัดการตวงตวงรัฐ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจากสงขลามาขายของอยู่ที่
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
นะคะเรียกว่า ขายแบบว่านอนไม่ได้นอนเร็วด้วยนะท่านนอนดึกด้วย
ค่ะ นอนดึกค่ะ
แล้วก็ตื่นไวด้วย
ตื่นไวค่ะ
เลยทำให้สะสมเรื่อยๆนะคะก็เลยมีปัญหาสุขภาพเรื่องของน้ำในหู
สุขภาพ ค่ะ เป็นหูดับเลยอะค่ะ
หูดับเลย
ไม่ได้ยินไปข้างหนึ่ง
อืมค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์แล้วก็
ใครใครเป็นคนแนะนำตอนนั้น
คุณ นงรักแพงสุวรรณเป็นลูกค้ามาซื้อของที่ร้านประจำ
อืม ค่ะ ซึ่งเป็นทีมงานของท่านรองนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม เขาก็มาแนะนำเรื่องของอาหารเสริมให้
ว่า ค่ะ
ค่ะ เพราะส่วนหนึ่งเขามองเห็นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คลุกคลีกันอยู่ด้วยกันทุกวัน
ค่ะ
เจอกันทุกวัน
ค่ะ เขาก็
เขาเห็นเราทานผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเขาบอกลองไปดูตรงนี้
อืม ค่ะ
ของบริษัทอาหารเสริมของนีโอไลท์อะค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นพ่ออายุแปดสิบสามคุณแม่อายุแปดสิบเอ็ด
อืมค่ะ
อยู่ที่บ้านสงขลาหาดใหญ่
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์ทั้งคู่
ค่ะ
ก็มั่นใจค่ะแล้วก็ทานไปไม่เคยได้สนใจอยู่ดีๆก็มีรายได้ออกอ่ะ
อ้าว นั่นน่ะสิ เนี่ยหลายท่านบอก <chuckles> อ๋อ
เยอะด้วยค่ะพี่เขาจะดูแลให้
เรื่องของเรื่องคือทางแม่ทีมนะคะทาง upline ดูแล
ค่ะแม่ทีมเขาดีมาก ค่ะ
ดูแลอย่างดีเลย
ค่ะอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะดูแลตลอดเขาเป็นคนละเอียด
อืม ค่ะ
ดูแลดีมากก็เลยประทับใจอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเข้าไปแล้วมันอบอุ่นแล้วพอมาเจอพบท่านรองท่านรองก็อัธยาศัยดีค่ะ
ค่ะ
อยู่แล้วยังมาอยู่ชลบุรีก็เหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบอะค่ะไม่ค่อยได้ค้าขายอย่างเดียวไม่ค่อยได้คบใครไม่ค่อยได้อะไรทั้งหมด
อืม ค่ะ
แต่พอมาอยู่กับบริษัทนีโอไลท์อะเป็นอะไรที่แบบเหมือนมีชีวิตใหม่อะสุขภาพมาก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แบบดีใจที่ตัวเองเป็นหูน้ำหนวกมันมีกลิ่น